เวลาเขาดู2ตัว นะคือ backlog นะมีเยอะก็สามารถรับรู้งานได้นานและอีกตัวหนึ่งที่
ครับ
เป็นคำถามหลักเลยคือ backlog เนี้ย ให้ gross margin เท่าไหร่พวกนี้ซื้อเครื่องจักรมาแล้วเนี่ยใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้แค่ช่วงต้นของโครงการถ้าเกิดบริหารจัดการไม่ดีมันก็ utilize ได้ไม่เต็มที่มันก็จะเป็นภาระซะมากกว่าเพราะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการ outsource งานไปให้กับบริษัทข้างนอก
ขอความรู้ระหว่างบรรทัดหน่อยเวลาเราคุยถึงหุ้นในกลุ่มรับเหมามักจะมีคำหนึ่งเนี่ย backlog แล้วมันคืออะไรคือ backlog อะไรคือ backlog backlog คืออะไรสำคัญตรงไหนสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้ครับพี่เอ็ดดี้ครับ
Backlog เนี่ยนะครับก็คืองานในมือนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ สกรีนอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คืองานในมือของบริษัทที่มีอยู่นะครับ นะ สมมุติ ของ CK ก่อนนะฮะ นี่นะครับถ้าของ CK นะฮะจะเห็นภาพหน่อย อันนี้คือของปีที่แล้วนะครับจะ
ครับ
backlog เนี่ยก็คืองานที่ได้เซ็นสัญญานะครับไปประมูลงานหรือว่าไปประมูลแข่งขันทั้งในได้จากภาคเอกชนก็ตามหรือภาครัฐเองก็ตามนะครับแล้วก็ เป็นงานที่มีอยู่ในมือแล้วก็ว่ากันไปว่าสัญญากี่ปีนะถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆก็อาจจะ 2-3 ปีขึ้นไปนะครับก็แล้วก็ทยอยรับรู้นะอย่างใน รูปที่7นะ figure 7นะฮะนี้นะ current backlog ของCK นะครับก็
ครับ
มูลค่างานจริงๆเนี่ย 200,000 กว่าล้านนะครับแต่ว่าทยอยรับรู้มา จนหมดแล้วเกือบหมดแล้วก็เหลืออยู่นะ backlog หมายถึงว่างานที่มีอยู่ในมือก็คือ 35,000 35,000 เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิด รับรู้รายได้ ประมาณไตรมาสละ 5,000 ก็หมายความว่า backlog เนี่ยรับ สามารถสร้างรายได้ไปได้ประมาณ7ไตรมาสนะ7ไตรมาสก็คือเกือบ2ปีนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการมองแล้วก็จริงๆเนี่ยเวลาพูดถึงกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างเนี่ยคำที่สำคัญเนี่ยเวลาเขาดู2ตัว นะคือ backlog นะมีเยอะก็สามารถรับรู้งานได้นานและอีกตัวหนึ่งที่
ครับ
เป็นคำถามหลักเลยคือ backlog เนี้ยให้ gross margin เท่าไหร่
กำไรเยอะไหม
กำไรเยอะไหม gross margin กำไรขั้นต้นเยอะไหมนะครับนะเขาก็คือเวลาวัดกันที่คุณภาพก็คือ backlog เท่าไหร่ backlog ให้ gross margin เท่าไหร่
พี่ดีบอกว่า2คำที่ต้องรู้เลยนะเวลาจะ มาแล้วครับจะลงทุนหุ้นในกลุ่มรับเหมาเนี่ยคำแรกก็คือ backlog อันที่2ก็คือ backlog ที่ได้เนี่ย gross margin กำไรขั้นต้นเนี่ยเยอะไหมปกติเนี่ยมันควรจะมี gross margin ของ backlog สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ดีครับ
โอ้ ถ้าเป็นผู้รับเหมา
อืม
รายใหญ่นะก็ควรจะประมาณ 10% บวกลบ นะ
อืม 10% ขึ้นไปนะถึงจะโอใช่ไหมฮะ
โอ้
ครับ
ใช่
ครับภาพนี้บอกอะไรครับพี่เอดี้ครับ
ภาพนี้ก็บอกเรื่องของว่าถ้าเราดูย้อนไปในอดีตรวมถึงช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นความสม่ำเสมอของ การหรือว่าการเคลื่อนไหวของ gross margin ของแต่ละบริษัทได้นะ ถ้าจริงๆถ้าไปดูคนที่ gross margin เยอะจริงๆเนี่ย4ตัวเนี่ยก็คือพวก กลุ่มของ ซีโก้ไพลอนเพราะว่าสองกลุ่มเนี้ยสองบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่
เสาเข็มเจาะ
เสาเข็มเจาะเป็นลักษณะของเฉพาะมาก นะครับ specialist นะเพราะนั้นก็เลยได้ backlog ตัว gross margin ค่อนข้างดีนะก็คือประมาณ 20% นะครับ ในขณะที่ CK เนี่ยก็พยายามตาม maintain ไว้ที่ 10% บวกลบนะโดยจริงๆอย่างที่บอกว่าของ CK เนี่ยค่อนข้างเป็นธงว่าจะใช้ ทั้งประมูลงานเนี่ยถ้า gross margin ต่ำกว่า8เนี่ยเขาไม่กล้าประมูลเพราะเกิดไปเจอแบบงานล่าช้าไปเจอเรื่องของ วัสดุก่อสร้างขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกลายเป็นขาดทุนได้นะฮะเขาก็เลยบริหารความเสี่ยงนะฮะ ส่วนเซคอนเนี่ย ก็จะเป็นกลยุทธ์ว่า เอางานไว้ก่อนนะประมูล
อืม
จะเห็นได้ว่า gross margin เขาค่อนข้างจะต่ำนะฮะอยู่ประมาณ
ครับ
5% บวกลบนะก็เลยกลายเป็นว่า ได้งานค่อนข้างเยอะเห็นได้เลยว่าเขาใช้กลยุทธ์ราคาเข้าสู้นะฮะคือได้งานมาเยอะเพราะประมูลด้วย ต่ำกว่าราคากลางค่อนข้างพอสมควร gross margin เล็กก็เลยต่ำตามก็จะมีกลยุทธ์ของแต่ละคนก็จะเหมือนกัน นะแต่ว่า
ดูจากภาพนี้แล้วบริษัทที่มี gross profit margin เยอะที่สุดคือ Pylon ใช่ไหมครับพี่
ครับ ครับผม
รองลงมาเป็นสีเหลืองก็คือ CK ช.การช่าง นะ
ครับ
ตามมาด้วยซีฟโก้เสาเข็มเจาะ แล้วนะอันดับ4ก็คือสเต็กซิโนไทย ประมาณนี้ไหมครับพี่ดีครับ
ประมาณนี้ได้ถ้าดูเฉพาะไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาครับ
แล้วภาพนี้สามารถสะท้อนอะไรให้เราได้บ้างครับพี่ดีครับ
ก็อย่างที่บอกว่า CK ดูจะบริหาร ตัว backlog นะโดยเน้นเรื่องของ อัตรากำไรมากกว่านะคือถ้ากำไรต่ำเขาก็จะไม่ประมูล เซคอนเน้นเรื่องของการ
อืม
ได้งานมาก่อนแต่คนเราคือเน้นที่ backlog เลยคนนึงเน้นที่ gross margin คนนึงเน้นที่ backlog ใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปดูซิปโก้หรือไพลอนเราจะเห็นภาพของงานหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตลาดมันแข่งขันกันมากขึ้น นะครับ
อืม
ก็คือตัวของ margin เนี่ยแต่ก่อนอยู่กันระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็มีวูบลงมานะครับจากไพลอนก็ไม่เท่าไหร่ก็มีวูบจาก
ครับ
20 กว่า มาเป็น 16 แต่ว่าตัวที่หนักเลยซิปโก้คือลงมา ติดลบไปแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาเป็นปกตินะก็จะอย่างที่บอกว่าเวลามีโปรเจกต์ปิดหรือว่ามีอะไรเข้ามากระทบเนี่ยมันจะทำให้ gross margin drop ไปได้สำหรับพวกรับเหมาก่อสร้างนะครับก็
อืม ครับ
แล้วก็ margin ที่ต่ำลงของ2ตัวนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่สะท้อนว่าตลาดเนี่ย ค่อนข้างจะ tight นะเพราะว่างานมีน้อยพองานมีน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสองรายนี้ เป็นงานเสาเข็มเจาะซึ่งมัน run เนี่ยมันใช้เวลาถ้าเป็นโปรเจกต์พวกคอนโดพวกอะไรมัน ไม่เกิน 2-3 เดือนก็เสร็จแล้ว
ครับ
เพราะมันต้องหางานใหม่เข้ามาเติมงานใหม่เข้ามาเติมพอตลาดมัน tight จริงเนี่ยพองานใหม่เข้ามาเติมเนี่ยการแข่งขันเนี่ย มากขึ้นก็เลยกลายว่าตัว gross margin ก็เลยต้องไป ได้น้อยลงเพราะไปแข่งขันมากขึ้นนะก็จะเห็นได้ชัดว่าจริงๆช่วงที่ผ่านมานะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างจะเจอปัญหาเรื่องงานน้อยนะโดยเฉพาะงานภาครัฐที่
ครับ ครับ
delay มาจริงๆที่เห็นเราบอกจะประมูล <laughs> นี่คือปีที่แล้วสุดท้ายเพิ่งเริ่ม นะเพิ่งมาจุดพลุกัน
อืม
สำหรับตัวรางคู่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ครับความรู้ระหว่างบรรทัดเรื่องที่2เรื่องแรกเป็นเรื่อง backlog เรื่องที่ 2เป็นเรื่องเกี่ยวกับรับเหมาวงเล็บเสาเข็มเจาะ
ครับ อ่า
รับเหมาประเภทเสาเข็มเจาะแตกต่างจากรับเหมาทั่วไปยังไงผมเคยได้ยินบอกว่าใครทำเสาเข็มเจาะนะมาเร็วเคลมไว ตกลงยังไงพี่ดีช่วยให้พื้นฐานของรับเหมาประเภทเสาเข็มเจาะหน่อยได้ไหมครับพี่ดีครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมแบ่งประเภทให้ก็คือจริงๆแล้ว CK กับ Stecon เนี่ยจะเป็นถือว่าเป็นผู้รับเหมาแบบครบวงจรนะก็คือ
อ่า
ทำแบบทำหมดเลยนะ ถ้าเกิดนั่นก็มีตั้งแต่ออกแบบตั้งแต่ ก่อสร้างนะฮะหรือว่า ตัวจัดซื้อพวกเหล็กพวกปูนอะไรนะทำหมดนะครบวงจรหมด ก็คือแล้วก็เน้นพวกโครงการขนาดใหญ่นะโดยเฉพาะโครงการภาครัฐพวกรถไฟฟ้านะพวก อย่าง CK ก็มีทำเขื่อนด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นลักษณะของผู้รับเหมาขนาดใหญ่นะแต่ว่า ไอ้ตัวผู้รับเหมา ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะไม่ได้เน้น ต้องทำตัวของเสาเข็มเจาะเองที่เป็นงาน foundation หรืองานฐานรากเพราะว่า พวกนี้ซื้อเครื่องจักรมาแล้วเนี่ยใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ใช้แค่ช่วงต้นของโครงการ ถ้าเกิดบริหารจัดการไม่ดีมันก็ utilize ได้ไม่เต็มที่มันก็จะเป็นภาระซะมากกว่าเพราะนั้นส่วนใหญ่แล้ว ก็จะมีการ outsource งานไปให้กับ บริษัทข้างนอกเพราะว่าบริษัทข้างนอกเนี่ยรับแต่งาน
เอาซอร์สหรือว่าซับงานต่อ
รับหน้าใช่ใช่สับงานต่อถ้าเป็นสับ
ซับงานต่อ
การก่อสร้างคือสับงานต่อไปให้เพราะว่า ทางนั้นเขาสามารถ utilize ได้ดีกว่าก็ซื้อเครื่องจักรมาทำของ CK J-Con เสร็จก็ไปรับของ พวกคอนโดไปทำอะไรต่อได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของเสาเข็มเจาะเสาเข็มเจาะเนี่ย จริงๆคุณณรงค์ซิโก้เนี่ยก็เคยบอกว่าเป็นเหมือนแท็กซี่
ยังไงครับยังไง
<laughs> เป็นเหมือนนี่ก็คือใครใครเรียกให้ไปทำเราก็รับหมด นะครับ
อืม
แล้วมันมาที่ทางคุณยุทธนาบอกว่ามาไวเคลมไว คือแบบงานมันเดือน3 เดือนเสร็จอย่างมากเลยถ้าเกิดทำรับเหมาพวก รถไฟฟ้าก็ตอกเสาเข็มตามเส้นทางไปเรื่อยๆ ก็ไม่เกินปีอันนี้คือยาวสุดแล้วสำหรับพวกเสาเข็มนะครับเพราะนั้น
อืม อืม
คำว่ามาเร็วเคลมเร็วก็คือแบบ ได้โปรเจกต์ปุ๊บทำไม่กี่เดือนก็เสร็จนะเพราะนั้น จริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือ ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเรื่อง อะไรราคาวัสดุก่อสร้างเพราะว่า พอได้งานปุ๊บก็ล็อกราคาเหล็กแล้วก็ใช้ 2-3 เดือนก็จบโปรเจกต์ใหม่ราคาเหล็กขึ้นก็ประมูลราคาที่สูงเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากราคาเหล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของเสาเข็มแต่ว่าข้อเสียคือคุณต้องแบบหางานหางานหางานเข้ามาเติมตลอดแล้วยิ่งถ้าไปเจอช่วงที่โควิดนะชะลอนะเอกชนชะลอเนี่ยก็ต้องหวังงานภาครัฐภาครัฐก็
อ่า
ประมูลล่าช้าอีกมันก็เลยกลายเป็นว่า ช่วงนี้เสาเข็มก็ปีนี้เลยไม่ใช่ช่วงนี้ปีนี้เสาเข็มเหนื่อยหน่อย นะสำหรับทิปโก้กับไพลอนครับ
อ่า ครับมาเร็วเคมไวเป็นงานช่วงต้นของโครงการทำเสร็จแล้ว3เดือน5เดือนเสร็จแล้วเก็บตังค์เสร็จปุ๊บเก็บกระเป๋าไปรับงานเจ้าอื่นต่ออย่างนี้ใช่ไหมพี่ดี้
ใช่ครับ พูดถึงเก็บตังค์เลยก็เป็นประเด็นบวกเขาอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นช่วงต้นของโครงการเพราะนั้นส่วนใหญ่จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าไม่ได้เงินคือแบบเคลมปุ๊บก็ได้เงินไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นข้อจุดดี
อืมมาเร็ว มาเร็วเคมไว <laughs> นะ